ได้มาแล้วครับตำถาด ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากครับ เครื่องแน่นๆ
ไปดูกันอร่อยเปล่า ไปกันครับ
ใช่ครับ
เอาอะไรอีกอ่ะยา เราจะกินอะไรไข่แมงดาเหรอเอ้ยไม่ใช่ ลูกใหญ่มากครับ อันนี้เรามาสั่งตำถาดกัน
ตำถาดร้านเจเล็ก นะครับ อันนี้ตำถาดร้านเจเล็ก กับป้าเล็กครับ
ฝากกดติดตามน้องเอพาเที่ยวด้วยนะครับ
อันนี้เรามาเที่ยวดอนหอยหลอดกันนะคะ มาดูกัน
นี่ลูกลาน ลูกลาน
เราจะกิน ไม่รู้
นี่เปล่า
อันนี้40 บาท
200
นี่ใหม่มากครับ60อ๋อเนี่ยยำไข่แมงดา กินเปล่า
ตัวใหญ่ๆออกมาใหม่ๆเลยนะครับไม่มีแข็งมีหมดเลยพี่จ๋า โอ้เกลือไหมครับ เอามาดูก่อนได้นะพี่ตัวใหญ่ๆกันเลยจ้า ออกมาใหม่ๆเลยนะ
ของเยอะมากเลยนะคะ อะไร อันนี้หอยอะไรวะดอง
ไก่ย่างหอยหวาน
อ๋อหอยหวาน <laughs> หอยแครง อืม ไปทำเด็กๆปะ
เขาทำก็ได้เป็น
อันนี้หอยย่าง อันนี้ย่างจริง โอ้โห80ของเยอะมาก ของเยอะมากทุกคน เป็น กินปะ อันนี้อะไร หอยหวาน ของเยอะมาก ครับ เรามาดูกันว่าเราจะกินอะไร กุ้ง กุ้ง กุ้งเยอะมากครับ
ไปดูตำถาด
หืม
เขา
อ่ะ อ่ะแล้วมันไม่ได้เผา อ๋อ มันอบ อันนี้เราสั่งกุ้งกันนะครับ เอาอะไรอยู่อ่ะ เราจะกินอะไรไข่แมงดาเหรอเอ้ยไม่ใช่เขาว่าจะกินไข่แมงดา
ร้านละ20 บาทก็รวยละ
อ่ะ ที่ไหน
ร้านละ20 บาท
แต่ก็ อาจจะไว้ดี
ดูหน้าแม่ค้า
อันนี้เท่าไหร่อ่ะโลนึง
ครึ่งโลครึ่งโล200ก็ ราคาปกตินะ
จริงๆป้าขายโลละ500นะ
อ๋อ
ให้พิเศษลดให้อย่างเงี้ย
ป้าบอกว่าลดให้พิเศษ
เศษหอยเชลล์
ก็รับของแล้ว กุ้ง
ได้เลยจ้า อันนี้2ชุด50ถ้าอันนี้กล่องใหญ่100เดียวจ้ะ ถ้าอันนี้50 100ค่ะ เลือกได้ถ้าในราคา100นึงนี้จะได้เนื้อเยอะ
เอากล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่เลย
ใช่ ยำเลยไหมคะ
สั่งชุดใหญ่ไปนะครับอันนี้
หอยหวานสาหร่ายเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ ได้เลยจ้า
อันนี้ 5 ชุด
ไข่แมงดาหอยหวานพี่แมงดายำไม่ฟรีเลยค่ะไข่แมงดายำได้แยกได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะสั่งหอยแครง
เอาสุกเอาไม่สุก
เอาที่มีเลือด
เลือดแดงนะ
เลือดแดง ก็คือไม่สุกใช่ปะ
เบอร์หนึ่งเลือดแดง
ครับ ลูกใหญ่มากครับ ครับ ร้านนี้ครับ อันนี้ปลาอะไรวะตัว
ปลาทูเค็มเนาะ
ปลาทูเค็ม อะไรพ่อค้า กำลังลวกอยู่นะจ๊ะ ครับ แล้วก็อะไร
ทำอะไรสั่งได้นะปูม้าปลาร้ากุ้งสดเลยจ้า
อันนี้เรามาสั่งตำถาดกัน
ตำถาดร้านเจเล็ก นะครับอันนี้ตำถาดร้านเจเล็ก การคนแบบป้าเล็ก ก็ สั่งตำถาดนะครับ
เดี๋ยวนะ ขอส่อง
ครับเลยนี่ไงนี่ไง
ว้า แต่มาดูกันว่าได้เยอะหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่าเออ
แม่ค้าบอกว่าเยอะไม่รู้ว่าเยอะสมชื่อเปล่า
<laughs> เดี๋ยวไป
แม่ค้าบอกว่า
อ๋อนี่ไง
ไม่อร่อยเอามาคืนได้
<laughs> แม่ค้าไม่ได้บอก
แม่ค้าบอกเมื่อกี้แม่ค้าบอก
นี่ไงน้องเนท อ่ะเหรอ
เออแม่ค้าบอกว่าไม่อร่อยเอามาคืนได้ นะครับดูแล้ว
นี่ไงให้ตาเดิน ตาเดินดู นี่แม่สั่งส้มตำถอยถอยถอย
ตามาถ่ายมาถ่าย
ถ่ายอะไร
ถ่ายเค้กถ่ายเค้กเลย
ถือ
ไม่ได้
ผมไม่ได้ถือ
ได้มาแล้วครับตำทอ
ก็ตา
ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากครับ เครื่องแน่นๆ
ไปดูกันอร่อยเปล่า ไปกันครับ
ใช่ครับ
นี่
อันนี้เราไปซื้อกับข้าวมาแล้ว ของเยอะไหมทั้งนี้
ถ่ายกันมากค่ะนี่
เดี๋ยวเราจะไปกินกัน
ใส่แว่นตาอยู่นะคะ
ได้หอยแครงตำถาด
ตา เดินตามมาแล้วน่ะ
บรรยากาศดีมากนะครับ
นี่โอ้โห
อันนี้เราอยู่ที่ดอนหอยหลอดกันนะครับทุกคน เราได้อาหารแล้วเราไปกินกันครับ เดี๋ยวเรามาเอาของก่อน
ชอช้าง
อันนี้กุ้งนะคะ อันนี้ หอยแครงอันนี้ตำถาด
วันน้องเอเขียนชื่อเอง ชื่อนี้
อันนี้อะไรอันนี้
กุ้งครับ
นะ อันนี้ไหนชี้ด้วย
นี่ครับอันนี้
ยกกุ้ง
นี่ครับ กุ้ง
ปู
นี่ครับปูอาด นี่ครับหอย
หอยอะไร
อ่อยหอยอะไรไม่รู้ครับแล้วก็จานแล้วก็ช้อนแล้วก็ส้อมครับ
หอ ยแครง
แล้วก็น้ำเป๊ปซี่ครับแล้ว
ไม่ปวดขา
ตำถาดครับ
ก็น้ำเปล่า
วันนี้เน็ตมาไหนนะ
มา
ดอนเลย
ดอกคอนหอยดอด
<laughs> พาใครมา
ปลาแล้วก็ตาแล้วก็ ยายแล้วก็แม่แล้วก็เนส
พายายมาเที่ยว เที่ยวดอนอะไรนะ
ดอนหอยดอด
ดอน <laughs> ดอนหอยหลอด
คุณแม่กินน้ำอยู่
เราไปกินกันนะครับ
ไม่นั่น
อ๋อนะ ลืมเห็นอะไรนะ หอยแมง
กินได้ปะ
ภู่
กินได้เลย
กินได้เลย
กินได้แล้วนะ
อ้าว กิน กินได้เลย อ้าว ไหน อร่อยไหม ตาอร่อยไหม
มะม่วง
ตาอร่อยเปล่า
หันหน้ามานี่
ไปนั่นแหละ
หันหน้ามาใส่กล้อง ใช่ปะ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่ะ ชิมส้มตำหน่อย ให้ตาชิมส้มตำหน่อย อร่อยไหม
มาตาชิมตำหน่อย
ครับ
ตาชิมตำดิ
เอาเนยจะกินส้มตำ
เน็ตเดียว อ่ะนี่ทำท่ากินดิชิมตำดิทำท่ากินก่อนทำกินเลย
ตอนท้ายลูก
เอาเข้าใครๆเอาเข้าปากก่อน
อ่ะ
อ่ะ กิน กิน
โอ้
ไม่กิน
ปล่อยลูกไม่เป็นไรหรอก
กิน เผ็ด
กินไม่เป็นไง
โอเค อ้าวชิม
นี่ปลาชิมเอง
เออ
คนนั้น
อ่ะ
อ่ะ
ก็พอ ปหนม ก็หง
อ๋อ
ต้องมันแบบ แบบ
อร่อยไหม
อืมฮะมั่ง อร่อยครับ
<laughs> กินอะไรอร่อย
ว่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกินกันครับ
นี่
เราจะกินกันแล้ว เดี๋ยวมา อร่อยมาก
น้ำจิ้มเด็ดมาก
อืม
แบบที่เด็ดมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันก่อน
บ๊ายบายครับ
อ่ะมา
เราจะมาศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ ก็วันนี้ก็มาที่ดอนหอยหลอดนะครับ วันนี้ก็
นี่ฮะ
ต้องแวะมาศาลนี้เลย
อืม
ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
แล้วก็ น้อง
หรือ
เอาไป
เน
เสด็จเตี่ยนะครับ วันนี้
น้องเนก็มาไหว้พระนะคะ
เราไปดูด้านในนะครับ ว่ากรมหลวงชุมพรของเสด็จเตี่ยของที่ดอนหอยหลอดเป็นยังไงนะครับตรงนี้
ไปกันเลยครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะตัว มันมีห้ามถ่ายห้ามอะไรเปล่า
เปล่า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 
ไป เดี๋ยวทำบุญกัน
อันนี้ก็
นี่
อืม
อันนี้หยอดไปแล้วเนี่ย
เรื่องนะเราต้อง เราจะจุดด้วยครับ
นี่ไงมี ดอกอันนี้แหละ
น้องเนก็มาไหว้พระ นะ
อ๋อ
ธูปเทียนทำบุญส่วนกุหลาบซื้อตรงนู้นซื้อต่างหาก
มีเหรียญเปล่า
อืม
ด้านนี้แล้วแต่ศรัทธาพระสงฆ์
เอากี่ดอกดอกละ10มีเหรียญด้วยตัวดูด้วย
อันนี้เหรอ
แม่
ดอกเดียวเอาดอกเดียวใช่ป่ะ
แม่น้องเนอยากจุดประทัด
ฮะ
แม่ครับ
เอา 3 ดอก
อืม สามดอก
แม่คะ แม่คะน้อง
ครับ
จุดประทัด
อืม
แม่คะน้องอยากจุดประทัด
สามดอก อ่ะคนละดอกอ่ะ
ครับ
ป้าน้องอยากจุดประทัด
นี่
อ่ะ
ป้า
ฮะ
อยากจุดประทัด
ให้ปลาหยิบเนี่ยไม่ต้องหยิบอย่าพึ่งนี่ไงเนยหยิบมาแล้วฮะ
อ่ะ
ไป
ป้า
ไป
เอานี้อยากจุดประทัด
ครับเดี๋ยวเราไปไหว้กัน ตกใจ เอา อ่า
ไม่ทำให้มือออก อ่ะดึงเองทำเอง
ไหนทำเป็นเปล่า
ทำเป็นเปล่าอ่ะ
ตรงนี้จะ
เอา
ว้าว
เห็นไหม
เก็บขึ้นมา
อ่ะ
นี่ที่ติดทองเน้นร่วง อ่ะ เดี๋ยวจุด ไหว้กันครับ งั้นจะไหว้แล้ว ครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาไหว้พระ อืม เสร็จแล้ว เอา ไปไหน ไม่เอา เนท เขา นั่งลงพี่เขาไหว้อยู่แล้ว อ๋อพ่อ เลขอะไร
เลข7
อะ
7
7อะไรอ่ะ
เลข7เลข7
เอาใหม่
เลข7 อะไร
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ดีดิ
เอาทั้งอันหนึ่งก็ได้ ได้ค่ะได้หนึ่ง
อ้าว
มันลงไปค่ะ
เอา
อุ้ย15
เอา
เอาวางเขย่าค่อยๆเขย่า
นี่ อ้าวยกมือกัน ตั้งใจเลย
อุ้ยได้16ได้ไงได้ไงได้แค่ที่ไหน
อ่า
อ้าวเหรอ
ใช่
ว้าว 16ไปดูตรงนู้น
อ่ะ
การไปจุดนะคะ
น้องเนทได้เลข16 16คืออันไหน
16
นะ นี่เหรอ
ใช่
อันนี้ใบ20นี่16
เดี๋ยวเทียน เดี๋ยวนะเทียน
นี่เอามาหน่อย
น้องอยากจุดประทัด
เดี๋ยวเราจะ
กลับแล้วนะคะบ๊ายบายครับเจอ
เจอกันใหม่
กันคลิปหน้าครับ
ฝาก
กดติดตามตรงนี้บ้าพาเที่ยวตรงนี้พาเที่ยวนะคะบ๊ายบาย